สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ ในแอปหมากฮอสขั้นเทพ คู่แข่งเป็นกองโจรเดินก่อน ขึ้นมานะครับ ผมจะใช้สามเหลี่ยมใหญ่ ช่วงนี้ก็ใช้แต้มนี้ประจำนะครับในการรับกับกองโจรเดินก่อน ขึ้นมาก่อนเป็นทรงคล้ายๆกับมาตรฐานแล้วนี่แหละครับแต่ว่าเดิน เดินฉีกตัวนี้ขึ้นมานิดหนึ่ง โอเคนะครับ เตรียมพร้อมเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ ขึ้นมา ออกไป เพื่อไม่ให้เขายิงได้ ขึ้นไปครับ ต่อขึ้นไปนะครับสำหรับ ช็อตนี้น่าจะได้เข้าฮอต อ่า แหวกขึ้นมาแทรกกลางไปเลยนะครับเพราะว่า มีช่องอยู่ แทรกกลางอีกเข้าช่อง อืมเข้าฮอตไปเลย โอเค ขึ้นไป โอกาสโดนสองมีสูงมาก <laughs> โอกาสโดนสอง หลีกทางฮอตก่อนเผื่อจะฮอตโยกได้นะครับ เผื่อให้ฮอตโยกได้ตัวนี้ ถ้าเขาเดินสิบเก้า สิบห้าเขาโดนสามนะครับ ผมจะเดินหกไปเก้า อ่าเขาตัดก่อนเขารู้นะครับ ก็ตัดออกก่อน มานี่ครับเตรียมเตรียมยิง เตรียมยิงสิบแปดไปยี่สิบสาม ถ้าเกิดว่าเขาเดินสิบห้ามาสิบ เตรียมยิงสิบแปด ยี่สิบสามนะครับตัวนี้มานี่ อ่า ถ้าเราโยนไปให้กิน แล้วเราเดิน สามมาเจ็ดให้กิน เราเดินยี่สิบสองสิบเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ต่อนะครับ สี่ต่อโอเคมาดู ภาวนาให้เขากินนะครับ ภาวนาให้เขากิน สามไปสิบไม่กินโอ้โห เซ็งเลยนะครับ ไม่ได้เห็นภาพสวยๆเลย แต่ทุกๆคนคงจะรู้นะครับว่าโดนสี่ต่อเนาะ <laughs> โอเคนะครับ โอเค มาฐานเจอกองโจร กินสี่ต่อ เจอกองโจรอีกแล้วครับ ถ้าโจรมาผมก็ใช้มาตรฐานนี่แหละไม่ได้ใช้อะไรพิเศษพิโสนะครับ ใช้มาตรฐานอย่างเดียว ถ้าแปดมาสิบเอ็ดก็โดนสาม มาลูกนี้นะครับ มานี่ ค้ำไว้ ถ้าสิบสิบสี่ก็โดนสาม ไม่เดินนะครับ เดินออกไปหนึ่งไปห้า ขึ้นมาครับ ขึ้นมาครับ โอเค เหวี่ยงก่อนดีกว่า ต่อนะต่อเราลูกนี้ ขึ้นไป ขึ้นมาตรงนี้ เข้ากิน ไปครับ โดนตัดหางแล้ว ขึ้นไป เข้ากิน จะเสียหนึ่งหรือว่าจะเสียสอง อ่าเสียหนึ่งเสียหนึ่งกิน โยกมาทางนี้ ก็ให้กินสองได้เลย อืม อ่านะครับชนะไปสองกระดาน รับกองโจรทั้งคู่ นะครับมาดูกระดานที่สามที่สี่นะครับ เขาทำท่าเหมือนจะตัดหน้าขึ้นไป ตัดหน้าเราปล่อยเลยปล่อยให้ตัดนะครับ ขึ้นไป ขึ้นไปครับ ทำท่าเหมือนจะเป็นก้ามปู เหมือนจะเป็นก้ามปู ขึ้นไป เป็นตัดหน้าก้ามปูนะครับ ตวัดออกมาทางนี้ ล็อกตรงกลาง อืม มาทางนี้ ต่อแล้วแล้ว กินขึ้นไป คู่แข่งคิดแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่า มันเป็นการค้างกินอยู่ <laughs> เขาจะให้กินหรือว่าเขาจะปิดเขาปิดนะครับเขาเลือกที่จะปิด อุดมาสองครั้ง เอาแล้วทีนี้ มีลุ้นแล้วเหรอลุ้นแพ้นะ <laughs> ไม่ใช่ลุ้นชนะนะครับลุ้นแพ้ ตวัดเลยดีกว่า มาครับ ขึ้นมาตรงนี้เหมือนจะมากดฟรีเรา ขึ้นไป มาครับ โอ้โหจะมาเข้าฮอตสองตัวแล้ว ขึ้นมาครับ คู่แข่งคิดแป๊บหนึ่งนะครับ เกมค่อนข้างละเอียด เร่งให้เข้าฮอต คู่แข่งเลือกที่จะกินด้วยกันนะครับ กินหนึ่งต่อหนึ่งทีนี้ เราไป ทำท่าจะฆ่าฮอตก่อน อ้าวเขาฆ่าก่อนแล้วด้วย <laughs> โอเคแหมพูดผิดเลย ไปครับน่าจะเสมอแหละตัวนี้ ขึ้นไป ขึ้นไป เข้าฮอต โอ้ถ้าผมฆ่านี่ผมแพ้นะเนี่ย เราต้องลงมา นี่ก่อนลงมานี่ก่อน มาอยู่แถวๆนี้ มานี่ก่อน ขอเสมอไปเลยแล้วกันเนาะ เสียสองร้อยห้าสิบเหรียญซะด้วยนะครับแค่ขอเสมอนะ <laughs> ฝั่งไหนเป็นคนกดขอฝั่งนั้นได้เสียเหรียญนะครับ ไม่เป็นไรเหรียญมันมีเป็นล้าน <laughs> เหรียญเรามีเป็นล้านครับ แค่สองร้อยห้าสิบ โอเค เหรียญก็ได้มาจากการเล่นที่เราเล่นชนะนะครับ ที่เราเล่นชนะ เราจะได้เหรียญมาทุกครั้ง เป็นสามเหลี่ยม ขึ้นมา โอ้ไม่ธรรมดาแล้วครับคนนี้เนี่ย เดินดีมาก ขึ้นไปครับ ขึ้นไปเตรียมยิงสอง เตรียมยิงสอง ปล่อยให้ต่อ ต่อซ้อนขึ้นไป อ้าวโอ้โหตัวนี้เราแพ้หรือเปล่าวะเนี่ย โดนหลอกแล้วมั้งเราเนี่ย เราเข้าฮอตลำบากนะครับเนี่ย ขึ้นไป โอ้สุดยอดครับคนนี้ เก่งมากเก่งมาก ต้องยอมให้กินนะครับเนี่ยหนึ่ง เพราะว่าเขาก็เสียฟรีให้เราตอนตอนแรกเหมือนกันนะครับ อืม ขึ้นไปครับ อืม คู่แข่งคิดแป๊บหนึ่ง มาจับกินสองนะครับอุดก่อน อุดก่อนงานนี้ ขึ้นมา กินหนึ่ง <laughs> จับกินฮอตนะครับไม่มีจะจับที่ไหนแล้วจับกินฮอตนี่แหละ ถอยยาว เตรียมค่าฮอต อ๋อฮอตจะกลับจับไหนเนาะทีนี้ ฮอตจับตัวนี้ เออ ถ้าเราเดิน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าให้กิน ไม่ได้ สี่สิบแปดให้กินอย่างนี้ได้ไหม ไปครับเดินอย่างนี้ดีกว่า นี่ โอ้เขากินทางนี้เนาะ คิดผิดนะครับเนี่ย <laughs> เขากินทางนี้ โอ้ตายแล้วเขาไม่ได้กินทางยี่สิบสามมาสิบสี่ คิดผิดมหันเลย ไปครับไปต่อคิดผิดไปแล้วจะเสมออยู่แล้วนะครับงานนี้ ขึ้นไปครับ แพ้เลยนะครับเนี่ยคิดผิดนะครับ เออผมลืมคิดไปว่าเขา เขาต้อง กินอีกทางได้นะครับเขากินอีกทางหนึ่งได้ ลืมไปเลย คราวนี้เดินออกมา คราวนี้เดินออกมาตรงนี้ให้ผมกิน ผมจะเลือกกินไหนดีวะเนี่ย มานี่เอา <laughs> แพ้แล้วแหละครับตัวนี้น่าจะแพ้คิดผิดมหันเลย ตัวนี้น่าจะแพ้แล้ว กินมาทางนี้ กิน โดนสองต่อนะครับตัวนี้ ไป ไป ไปทีเงี้ยเดินเร็วเลยนะ <laughs> โอเคยอมแพ้ยอมแพ้ครับโอ้โหเดินผิด มหันเลยเกมนี้ คิดว่าเขาต้องกินทางนี้ทางเดียวที่ไหนได้เขากินได้สองทางนะครับ มาโอเคครับ